สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะครับ คุณถนอมเจ้าของ TaxBugnoms นะครับผู้เชี่ยวชาญเรื่องภาษีตัวจริงนะครับ
ครับผม ฮะ
วันนี้จะขอเชิญมาอัปเดตประเด็นเรื่องของภาษีนิดหน่อยนะครับ
ครับผม อืมอืม
กับเรื่องของกองทุน IPO นะครับที่เรามีแผนจะออกกันในช่วงปลายเดือนนะครับว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ
อืม ครับ อืม
เรื่องของภาษีเนาะนะครับเรื่องของประเด็นที่ค่อนข้างร้อนแรงเข้าใจว่าปีที่แล้วเนาะก็คือเรื่องของภาษีที่นักลงทุนจะต้องเสียจากการไปลงทุนต่างประเทศนะครับล่าสุดผ่านมาแล้วเนี่ยถึงปีนี้เนี่ยมันมีอัปเดตยังไงบ้างครับคุณถนอม
อืม ใช่ อืม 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 เอาจริงๆถ้าแบบพูดตรงไปตรงมาคือยังไม่ได้อัปเดตอะไรชัดเจนแต่ว่ามันมีแนวทางกฎหมายที่ค่อนข้างชัดเจนประมาณนึงว่าจะมีการเก็บภาษีจากเงินได้ในต่างประเทศซึ่งจริงๆมันต้องบอกว่ามันเป็นเงินได้หลายประเภทนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเขาจะเน้นในฝั่งที่นักลงทุนกังวลแล้วกันเขาก็จะไปเน้นเรื่องของเงินได้จากการลงทุนในต่างประเทศ
ครับ อืม อืม ครับ หมายความว่าต่อไปนี้เนี่ยผมไปลงทุนต่างประเทศ
อืม มีใช้คำว่ามีโอกาสต้องเสียภาษี
สมมุติ อ่า
มากกว่าเดิมเยอะ
โอเค
หลักการมันเป็นแบบนี้ครับหลักการเนี่ยเริ่มตั้งแต่ต้นปี67ก็คือ1มกราคม2567เป็นต้นมาเขาจะมีหลักเกณฑ์ก็คือบอกว่าถ้าตั้งแต่1มกราคม2567เป็นต้นไปเนี่ยใครที่อยู่ไทยเกิน180วัน
ครับ อ่า
แล้วมีเงินได้ในต่างประเทศ
ครับ
ถือว่าต้องมีหน้าที่เสียภาษีในไทย
ครับ
แต่จะเสียเมื่อเอาเงินเข้าไทย
อ่า
ดังนั้นสมมุติยกตัวอย่างแบบนี้สมมติปี67ผมอยู่ไทยถึง180วัน
ครับ
แล้วผมมีเงินได้จากการลงทุนในต่างประเทศถือว่าผมมีเงินได้ละ
อ่า
แต่ผมยังไม่ต้องเสียภาษี
ครับ
ผมจะเสียเมื่อเอาเงินเข้าไทย
โอเค
ซึ่งไม่รู้ว่าปีไหนนะ
ครับ
สมมติไปเอาเข้าปี69ปี70ก็ไปเสียภาษีปีนั้น
แล้วเงินได้นี่คือรวมทุกอย่าง
รวมทุกอย่างที่เป็นเงินได้ถ้าตีความไวๆก็คือเงินลงทุนถ้าในฝั่งเงินลงทุนก็คือกำไรจากการลงทุน
ครับ
แน่นอนตัวหนึ่ง
อ่า
แล้วก็เงินปันผล ซึ่ง
ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยด้วยใช่
คือทุกอย่างพูดง่ายๆว่าทุกอย่าง
ทุกอย่างที่เป็นเงินได้ใช่ที่เป็นการทำมาหาได้
โอเค อ่า
ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องเอามาเสีย
ครับ
ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของคนที่คนกังวลใจอีกก็คือบางทีในต่างประเทศอาจจะต้องเสียภาษีแล้ว
อืม
แล้วเอาเข้าไทยอาจต้องเสียอีกรอบ
ครับ
อันนี้ก็ถ้าพูดแบบ concept คือเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าอนุสัญญาภาษีซ้อน
อืม
ซึ่งขึ้นว่าแต่ละประเทศเนี่ยทำกับไทยหรือเปล่า เช่นสมมติสหรัฐอเมริกาทำกับไทย
ครับอ่า
มีอนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยมันแปลว่าก็จะมีสิทธิ์ในการเอาภาษีมาเครดิตหรืออาจจะมีการยกเว้นบางเรื่องซึ่งอันนี้ต้องไปดูตามแต่ละประเทศที่ต้องไปลงทุน
อ๋อแบบนี้มันจะยุ่งยากไหมครับสำหรับนักลงทุน
ยุ่งยากใช่ โอ้โหก็จะบอกว่าถ้ามองในมุมนักลงทุนเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากก็อาจจะกังวลใจครับต้องพูดแบบนี้ตรงๆเลยแล้วก็หลักเกณฑ์การคิดที่เมื่อกี้พี่แอ๊กถามผมว่าแบบเอ้ยมันชัดเจนหรือยังเนี่ยถ้าณวันนี้ที่เราคุยกันอ่ะผมส่วนตัวผมก็มองว่ายังไม่ชัดเจน
ครับ โอเค
ว่าแบบไหนจะถือเป็นเงินลงทุนบ้าง
ฮะ
ช่วงแบบหลายคนกังวลใจแบบอัตราแลกเปลี่ยนล่ะถ้ามีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยเสียไหม
อืม ใช่ อ่า
ซึ่งอาจจะแนวทางตอนนี้อาจจะบอกว่ายังไม่เสียแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆต้องเสียหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่หรือเงินปันผลถ้าไปเสียในต่างประเทศ แล้วเรียบร้อยสมมติถ้าเป็นอเมริกาหัก 15% พอเอาเข้าไทยปั๊บเอา 15% มาใช้เนี่ยจะเอามาเครดิตเอามาหักออกได้ไหมได้อย่างไร
โอเค
มันมีความต้องทำความเข้าใจมากขึ้นในมุมนักลงทุน
โอ้ย ครับ อ่า อย่างนี้มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมครับอนาคต
อันนี้เป็นความหวังใช่ไหมฮะ
ไม่ได้คิดว่านักลงทุนก็น่าจะมองแบบนี้เหมือนกัน
คือผมคิดว่าความเปลี่ยนแปลง concept ไม่น่ามีแต่ความชัดเจนน่าจะต้องมีมาเรื่อยๆใช่ต้องรอดูว่าเขาจะมีความชัดเจนยังไงแบบไหนถึงจะใช้ได้ไม่ได้แบบไหนเก็บไม่เก็บอะไรแบบนี้ผมคิดว่ารอความชัดเจนแต่โดยหลักกฎหมายเนี่ยมันมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนให้มันเป็นแบบนี้
อ่า ขึ้น
ดังนั้นก็เลยเป็นปัญหากังวลใจ
ดูขนาดผมอยู่ใน แวดวงเนาะไฟแนนซ์เรื่องนี้ยังดูสับสนรู้สึกว่ามัน
ใช่
มี detail ที่ต้องเก็บเยอะเลยเนาะ
ใช่ซึ่งแวดวงของฝั่งนักลงทุนก็สับสนแวดวงของฝั่งนักกฎหมายฝั่งภาษีเองผมคิดว่าก็มีประเด็นที่ยังไม่เคลียร์หลายเรื่องเนี่ยมันก็เลยเป็นความกังวลใจของนักลงทุนซึ่งถ้าเกิดเราพูดกันแบบง่ายๆอันนี้ผมแนะนำตอนนี้ถ้ายังไม่เกิดความแน่นอนเนี่ย
ครับ ครับ
กำไรจากต่างประเทศเนี่ยหรือเงินได้เนี่ยอย่าเพิ่งเอาเข้าไทย
อ่า
คือมีก็มีไปแต่ว่าให้มันชัดเจนก่อนค่อยเริ่มที่จะนำเข้าไทยอาจจะดีกว่าเพราะว่าการเสียภาษีมันเสียเมื่อนำเข้าประเทศไทย
ครับ แล้วมีผลแล้วด้วยใช่ไหม1 มกราคม 2567
1 มกราใช่แต่ตอนนั้นไปว่าวันนี้ถ้าเกิดใครอยู่ปีนี้ถ้าใครอยู่ไทยถึง180วันขึ้นไปปั๊บมีโอกาสเสียภาษีอยู่แล้วถ้าคุณมีรายได้จากต่างประเทศเพียงแต่ว่าความชัดเจนเรื่องนี้ถ้าคุณยังไม่ชัวร์คุณรอก่อน
ครับ
อันนี้ดีกว่าครับ
แล้วมันนับจากอะไรสมมติผมไปซื้อสมมติผมลงทุนต่างประเทศ ที่เป็นหลักทรัพย์ต่างประเทศเนาะ
อืม
ผ่านแพลตฟอร์มที่มันอยู่ในเมืองไทยนับไหม
อืม
นับ
ถ้าแพลตฟอร์มนั้น ใช้คำว่าถ้าแพลตฟอร์มนั้นมองว่ามันเป็นการซื้อที่ต่างประเทศคือต้องไปเชื่อมโยงกับข้อมูลต่างประเทศนับ
อ่า อ๋อก็คือนับจากว่า
อ่า
transaction มันเกิดขึ้นที่ไหน
ใช่ ใช่
สมมุติซื้อกองทุนซื้อ
อ่า
ผ่านตลาดหลักทรัพย์ถึงแม้ว่าได้เป็นหลักทรัพย์ต่างประเทศก็
อืมก็มีสิทธิ์ใช่ใช่ใช่อันนี้จะมองว่าภาพรวมคือมองว่าถ้าเป็นการซื้อผ่านเมืองไทยความหมายคือสมมติยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเป็นในตลาดหลักทรัพย์
นับเป็นการลงทุนในเมืองไทย ถูกไหม อืม ครับ
ซื้อผ่านตลาดหุ้นก็คือซื้อผ่านเนี่ยเซ็ตผ่านเซ็ต
อ่าครับ
ผ่านสตรีมมิ่งได้ผ่านกองทุนรวมที่ไปลงทุนต่างประเทศยังได้อยู่เพราะว่าถือว่าผ่านไทยแล้วไทยเอาเงินไปต่อ
ครับ อ่า โอเค
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดมองว่ามีการไปเปิดเพื่อไปซื้อโดยตรง
โอ้ ครับ
ไม่ว่าจะเปิดผ่านไทยหรือเปิดผ่านเมืองนอก
ต้องโดน
ใช่
โอเคดูยากเนาะนะครับ
นั่นแหละ ดูยากคือดูผมพูดแบบตรงไปตรงมาคือคนที่กังวลใจจะเป็นนักลงทุนรายย่อย
อ่า อ่า
เพราะรายย่อยเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่ามันมีโอกาสที่จะไปลงทุนต่างประเทศได้ง่ายขึ้น
ครับ
ซึ่งนักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็จะกังวลใจว่ามันจะคุ้มกับภาษีที่ต้องเสียหรือเปล่าหากต้องเสีย
แถมยังต้องเสีย
อืม
ตามฐานภาษีตัวเองด้วยถูกไหมเพราะนับเป็นภาษีรายได้
ใช่ใช่ ใช่ซึ่งแล้ววิธีการจัดเก็บวิธีการเก็บเอกสารซึ่งเรายังไม่ได้พูดกันเนี่ยโอ้โหเยอะมาก
โอ้
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าต้องเก็บยังไงอาจจะพิสูจน์ยังไงว่าเอาเข้ามาเมื่อไหร่จะพิสูจน์ว่ามันเป็นเงินได้ตอนปีไหนอย่างเงี้ยมันก็มีความ
ดู ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนอีกเนาะแลกไปยังไงผมก็งงนะดู
ใช่ใช่ก็ไม่เออจะกระทบยอดยังไงว่าถ้าเทียบกันสมมติว่าถ้าเอามองเป็นสกุล
ครับ
US ง่ายแต่พอมา
อ่า
convert มาเป็นไทยจะนับยังไงกำไรจะนับแบบไหนเงี้ยผมว่ามันมี
นั่นน่ะสิ
มันมีประเด็นที่ยังเป็นยิบย่อยอยู่ ซึ่งอย่างที่บอกนักลงทุนรายย่อยรายละเอียดแบบผมกังวลใจ
ได้
เนี่ยอันนี้คือประเด็นที่ผมคิดว่ากังวลใจอยู่ ซึ่งถ้าเป็นคำแนะนำผมแล้วกันแบบง่ายๆ
อืม
ผมก็จะบอกว่าถ้าไม่ได้มองว่าจะลงทุนในต่างประเทศแบบจริงจัง
อืม
แล้วกังวลใจเรื่องภาษี มองกลับมาไหมว่าลงทุนในไทย อย่างเงี้ยเมื่อกี้เราคุยกันผ่านแพลตฟอร์มสมมุติว่าถ้าในตลาดทรัพย์ซื้อพวก
อืม
DR
ครับ
ได้ถ้าซื้อได้ ถ้าไหวซื้อแบบนี้ดีกว่า
อืม
อาจจะจัดการได้ง่ายกว่าเพราะไม่ต้องกังวลเรื่องภาษี แล้วก็ยกเว้นภาษีในไทยด้วย
อืม
หรือกองทุนรวม
อืม อ่า
กองทุนรวมเนี่ยถ้าผ่านบลจในไทยที่ไปลงทุนต่อในต่างประเทศ
ครับ
ก็ไม่ต้องเสียภาษี
อ่า
ยกเว้นกองทุนลดหย่อนภาษีอันนี้ค่อยว่ากันนะแต่ถ้าทั่วไปก็คือมันไม่ต้องเสียภาษี
ครับ
แล้วก็อีกอย่างคือถ้าพูดแบบอันนี้ผมพูดในฐานะคนนอกก็คือมันก็มีค่าธรรมเนียมแหละถูกไหมคนอาจจะกังวลใจเรื่องค่าธรรมเนียม
อ่า
ซึ่ง ก็ต้องเทียบว่าการเสียค่าธรรมเนียมกับการเสียภาษีอะ อันไหนมันมากกว่าบางที
ดู โอเค
มันต้องดูต้นทุนทั้งหมดที่ต้องจ่ายมากกว่าผมคิดว่ามองเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก
อ่า ครับ
ฮะ
เพราะ ที่ลงทุนก็ยากแล้วนะยังกว่าจะให้ได้กำไรแต่ละทีก็ไม่ใช่ง่ายแถมต้องเสียภาษีอีกนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็เป็นที่มาที่ไปส่วนหนึ่งแหละนะครับที่ทางบลจ.บัวหลวงเนี่ยจริงๆเราก็มีแผนจะออกกองที่อาจจะช่วยตอบโจทย์บางส่วนในประเด็นนี้นะครับควบคู่กับประเด็นอื่นไปด้วย
ใช่ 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 อ่า ทาง ทางบัวหลวงเนี่ยออกเป็นกองลักษณะแบบไหนครับ
จริงๆในแผนที่เราจะทำเนี่ยก็คือเราอยากเราจะไม่ใช่ละเราจะออกกองที่เราเรียกว่าเป็นPassive ETF
Passive ETF อันนี้แปลว่าผมถามนี้มันแปลว่าค่าธรรมเนียมจะต่ำกว่า
ใช่ ใช่ค่าธรรมเนียมจะถูกกว่ากองทุนรวมที่เป็น Active Fund
โอเค
เพราะว่าเราไม่ต้องจ่ายค่าฝีมือ
อ่า
Fund Manager มันเป็นกองทุนที่เกาะดัชนี
อืมอืม
นะครับ แล้วก็ ETF เนี่ยจริงๆมันมีประโยชน์หลายอย่างสำหรับนักลงทุนเนาะเรื่องภาษีเรา set aside ไปแล้วเพราะเราคุยกันไปแล้ว ETF เนี่ยมันใช้ในแง่ของเรื่องของ การกระจายความเสี่ยงได้ดีเพราะมันคือดัชนีมันคือลงทุนตามดัชนีแล้วมันมีหุ้นเยอะอยู่
อืม อืมอืม
ข้างในมีค่าธรรมเนียมต่ำเมื่อกี้ที่หนอมพูดไปแล้วเนาะนะครับแล้วก็
อืม
ETF เนี่ยมันมีค่อนข้างหลากหลาย
อืม
นะครับที่เราจะหยิบกันมาเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2-3 กองนะครับ
ตอนนี้มีแผนกี่กองครับ
3กองที่จะออกในช่วงปลายเดือน
สามกอง ที่ไหนบ้าง
นะครับก็จะเป็นกองจะชื่อเป็นกอง BUS Passive
โอเค
BEU Passive
อ่าฮะ
แล้วก็ BJP Passive เนาะก็ตามชื่อก็สหรัฐก็อ้างอิงกับตัวดัชนี
โอเค
S&P
ครับ
500
อืมอืม
EU ก็อิงจากตัว Stoxx 600 เพราะเราอยาก
อืม
ได้ดัชนีที่มันลงทุนเยอะหน่อย
อืมอืม
มันจะไม่ใช่50ตัวมันจะเป็น600ตัว
อืม
นะครับแล้วก็เป็น JP ที่อิงกับตัว Nikkei 225ก็225ตัวเนาะ
อืม
ครับมันก็จะ
ก็เป็นทุนจำนวนมาก
ใช่
ในแต่ละตลาด
ใช่ก็จะเป็น Index Fund
แล้วก็เป็นตลา ดใหญ่อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ของแต่ละที่
ใช่ครับผม
อันนี้คือมี3กองเป็น Passive ทีเนี้ยมันมีคำถามที่ผมคิดว่าน่าหลายคนนักลงทุนน่าสงสัยก็คือว่าแล้วมันไปทับกับกอง
ใช่
Active ไหมคือสมมติผมจะลงทุนเนี้ยผมจะลงทุน Active ด้วย Passive ด้วยดีไหมหรือยังไงดี
คือจริงๆ Active กับ Passive Fund เนี่ยจริงๆคนจะมองว่าเอ้ย เราเลือกอยู่ข้างใดข้างหนึ่งแคมป์ใดแคมป์หนึ่งเอ้ยถ้าคนชอบ Active ก็เอา
ใช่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  ใช่ใช่
Active
อืม
คนชอบ Passive ก็ลงแต่ Passive จริงๆ ผมมองว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง
อืม
เราใช้ทั้งสองอัน เพราะว่าทั้งสองอันเนี่ยมันจะเหมาะกับสถานการณ์ที่ต่างกัน
อืม
นะเช่นสมมุติว่าช่วงนี้ตลาดดีมากนะครับเราลง Active Fund เนี่ย Fund Manager ในช่วงตลาดดีเนี่ยเขาก็จะหา Alpha หรือผลตอบแทนส่วนเพิ่มได้ง่าย
อืม
ในช่วงที่เราคิดว่าตลาดมันเป็น bull market เนี่ยเราซื้อ Active Fund ก็สมเหตุสมผล แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในช่วงที่เอ้ยตลาดเริ่มมี sentiment ไม่ค่อยดี
อืม
เราเริ่มกังวลหลายส่วนเนี่ยนะครับการปรับพอร์ตบางส่วนเนี่ยไปถือ passive fund
อืม
ก็จะช่วยให้พอร์ตเนี่ยมันมีความเสี่ยงลดลง
อืม
อย่างเช่น ช่วงตอนโควิด -19 เนี่ยโอ้โหช่วงนั้นหุ้นลงเยอะ แล้วก็ Active Fund เนี่ยจะ underperform ตลาดเยอะมาก เพราะว่าส่วนใหญ่จะถือหุ้นที่มีอัตราการเติบโตสูงกว่าตลาดนะเวลาตลาดไม่ดีมันได้ลงแรง
อืม
เนี่ยการสวิชไป passive fund เนี่ยมันจะเป็น strategy ที่ดีมาก
อืม
ถามว่าเอ้ยทำไมไม่ขายออกไปเลยเพราะอย่างตอนโควิด
อืม
-19 เนี่ยมันเป็น V shape เนาะลงแป๊บเดียวแล้วมันก็ฟื้น
อืม
ถ้าเราขายไปเลยเรามัวแต่ไปเก็ง
อืม
timing เรื่องว่าเอ้ยช่วงนี้ตลาดไม่ดีเราถือ cash ดีกว่าเนี่ยจะทำให้เราพลาดจังหวะแบบนั้นไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
strategy อันเนี้ยก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ทั้ง active กับ passive คู่กัน
อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันก็คือ passive เนี่ยส่วนใหญ่มันจะกระจายตัวกว่านะครับเราสามารถเลือกประเทศที่เราชอบ
อืม
นะครับหรือว่าใช้สำหรับทำให้พอร์ตเราเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้นในบางมุม
อ่าฮะ
เพราะเรายังขาด exposure นี้อยู่
เออ
เราก็สามารถลงทุนได้ ลักษณะแบบนั้นนะครับ แล้วมันมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่าในเชิงเปรียบเทียบนะครับ
สมมุติผมถามนี่ผมถามเผื่อแบบคนเลือกข้างอยู่ดีสมมติแบบผมเป็นคนแบบอยากแค่ลงรายประเทศผมไม่ค่อยสนใจหุ้นว่าหุ้นตัวไหนจะ
ครับ
perform ดีในประเทศนั้นๆผมซัดไป passive ล้วนๆได้ไหม
ได้แต่ก็จริงๆแล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่า
อืม อืมคือผมอาจจะกลัวแบบอ่ะกลัวภาษีอยากได้ค่าธรรมเนียมต่ำอยากซื้อนานๆแล้วก็มองเป็นรายประเทศโดยที่ไม่ได้มองแบบหุ้ยต้องเป็นหุ้นใหญ่หุ้น
อ่า ครับ อ่า
growth หุ้นอะไรแบบเนี้ย
ได้ทำได้เหมือนกันใช่แต่ว่าก็อย่างที่บอกบางครั้งจังตลาดดีๆเนี่ย
ผมเลือกแบบนั้นได้ไหม อืม
คือ Fund Manager เนี่ยก็จะมีบางคนที่สร้างอัลฟาได้สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางช่วงเนี่ยตลาดดีๆก็สวิชมาอัลฟาก็ได้
อืม ก็
โทษทีสวิชมา Active Fund ก็ได้เหมือนกัน มันก็ไม่ได้แปลกแต่ว่าเราจะถือ Passive Fund แล้วลงยาวแล้วตลอดไปเลยก็ได้ก็มันก็เป็นสไตล์การลงทุนอย่างหนึ่งที่ทำได้อยู่เหมือนกัน
อ่ะ
นะครับ
ลง detail ของแต่ละกองให้หน่อยก็ได้ครับอ่ะอันแรก
ได้ อย่างตัว BUS Passive เนาะ
ครับ
เราก็จะอิงกับตัวง่ายๆ หลักการของเราก็คือเราอยากจะได้ Passive ETF ที่นักลงทุนคุ้นกันดีอยู่
อืม
ถ้าพูดชื่อกอง Passive ของ S&P 500 เนี่ยก็หนีไม่พ้นก็คือตัว SPY
อืมอืม
SPY US ที่เราคุ้นกันดีอยู่ ก็อิงกับตัว
ครับ
S&P 500 เลย
อืม
นะครับแล้วก็นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในหุ้นกลุ่ม IT
อ่า
sector ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็น IT เพราะว่า
อืมอืม
Tech มันเพิ่มขึ้นเร็วเนาะเราน่าจะเห็นกันดีอย่างเช่นพวกกลุ่ม Mag 7 ต่างๆนะครับ
ครับ
ถัดไปก็จะเป็น Finance
อืม
แล้วก็ Healthcare นะครับแล้วก็
อืม
Com Service นะครับก็จะเป็น
อืม
sector หลักๆอ่ะที่มันมีทิศทางเติบโตได้ดี
อืม
ถ้าพูดถึงชื่อหุ้นเนี่ยตัวน้ำหนักเยอะสุด คุณแน่นอนตัวนี้ก็คือ Microsoft
อ๋อแน่นอนครับ
นะครับ 7% 7.4% แล้วก็ตามมาด้วย
โอ้ อืมอืมอืม
Apple
อืม
ปีช่วงที่ผ่านมาเดี๋ยว performance อาจจะดูต่ำกว่าหุ้นตัวอื่นในตัวเจ็ดนางฟ้าเนาะ
อืม
แต่พูดถึง Apple เนี่ยยังไงก็เป็นหุ้นคุณภาพดีมากๆนะครับก็มีน้ำหนักอยู่ประมาณ
ครับ อืม อืม
7%แล้วก็ตามมาด้วยหุ้นแน่นอนยุคนี้ไม่พูดถึงเขาไม่ได้นะครับร้อนแรงที่สุดนะครับก็คือตัว Nvidia
อ่า
นะครับก็อีกประมาณ 6.7%นะ
อืม
แล้วก็ตามมาด้วย Amazon
อืม
3.9% Meta 2.5 แล้วก็
อืม
Alphabet ก็คือ Google นั่นแหละนะครับ
ก็กลุ่มที่เรารู้จักกันดีถ้าใครเป็นอยู่ในเทคโนโลยีก็น่าจะได้ยินอยู่แล้ว
ใช่ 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 เพราะมันคือ S&P 500 เนาะมันคือหุ้นขนาดใหญ่
อืมอืม
พวกนี้ก็อยู่ในข่ายแล้วเราก็ลงทุนสบายใจระดับหนึ่ง
ใช่ ครับ
เพราะว่าหุ้นใหญ่กันมากมันเยอะ
อืม
แล้วก็จะโตตามพวกนี้ไปนะครับ
ฮะ
หุ้นสหรัฐเนี่ยผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ย10 ปีเนี่ยติดลบแค่ 2 ปี
อืม
นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยบวกประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเป็น
อืม
ตลาดที่ค่อนข้างดีมากในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาแหละนะครับผม
แต่คนกลัวอันนี้ถามมุมมองส่วนตัวคนกลัวคนอาจจะกลัวจะไปต่อไหมตอนนี้มันมาเต็มที่แล้วยังได้อยู่ใช่ไหมในมุมมองหรือแบ่งพอร์ตยังไงดี
ครับ ครับ ใช่ คือ ได้ คือจริงๆอ่ะสมมุติว่าถ้าเราอยากใช้ passive fund ให้เป็นประโยชน์ แล้วเรามองยาวกว่านั้นเนี่ย ตลาดจะ correct บ้างในช่วง 3 เดือน 6 เดือนเนี่ย ไม่ต้องไปกังวล เพราะว่าเรามองไกลกว่านั้น ถ้าเรามัวกังวลเรื่องตลาด
อือฮึ
new high
อืมอืมอืม
หุ้นแพงแล้วเนี่ย เราไม่ได้ซื้อ เราไม่ได้ลงทุนเพราะเราต้องยอมรับว่าตลาดขึ้นดีจริงๆ
ครับ
มันจะทำ new high บ่อยระหว่างปี
ใช่
ถ้าเรามัวแต่กังวลเอ้ยรอเนี่ย เราก็จะทำให้เราพลาดจังหวะแบบนั้นไปนะครับแล้วก็
อืม
valuation เนี่ยมันดูสมเหตุสมผล มันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่แบบแพงมากจนเกินไปนะครับ
อืม
ก็เป็นหนึ่งกลยุทธ์ที่ดี Passive Fund เนี่ยจะเน้นลงทุนยาวหน่อย
ครับ
นะครับ ก็เหมาะสมแหละ เวลาเราลงทุนยาวเนี่ยเราอย่าไปเลือก timing เยอะ
อืมอืมอืม
เราอย่าไปกังวลว่าเอ้ยวันนี้หุ้นใช่
จะเหมาะตอนไหนดี
เราค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆลักษณะแบบนั้น
ครับ อืม
นะครับ
ใครอยากสะสมไปเรื่อยก็สะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ของการเป็น
ใช่
passive fund
ใช่
ด้วยครับผมอ่ะ
ใช่ครับผม ทีนี้ถัดไปก็จะเป็นตัว BEU Passive นะครับอิงกับดัชนี
อือฮึ
Stoxx 600 ของยุโรปนะครับ
อืม
17 ประเทศ 600 ตัว
อืม อืม
นะครับ ก็ยุโรปเนี่ยจะมีอุตสาหกรรมที่ต่างออกไปหน่อย น้ำหนักเยอะสุดจะเป็นกลุ่ม Finance
อ่า
นะครับ 19% Industrial 16.7 นะครับ
อืม อืม
Healthcare 15 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าจริงๆ 2 ตลาดเนี่ยมันใช้คู่กันได้
อืม
เพราะว่าอุตสาหกรรมมันต่างกันนะครับ หุ้นตัวใหญ่สุดตอนนี้อาจจะไม่ได้คุ้นชื่อนักลงทุนรายย่อยมากนัก ก็คืออย่างตัว Novo Nordisk นะเป็น Biotech ขนาดใหญ่
อืมอืม อ่าอ่า ใช่ใช่
อาจจะคุ้นดีในช่วงหลังเนาะนะครับที่เขามีประเด็นเรื่องของการคิดค้นยาพวกรักษาโรคเบาหวาน
ใช่ ครับ
GLP-1 นะครับน้ำหนักเยอะสุดตอนนี้ก็คือ 3.9%
อืม
นะครับแล้วก็ตามมาด้วย ASML
อืม
จาก cycle ของ Semiconductor
อืมอืม
ที่ขึ้นทั่วโลกเนาะนะครับก็
อืม
3.6% ก็
ครับ
Nestle 2.3 AstraZeneca ก็รู้จักกันดีอยู่แล้วก็อีก
อืม อ่า
2.1 แล้วก็ Shell 1.9 แล้วก็ Novartis 1.8 Novartis ก็เป็น
อ่า
biotech เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่า
ใช่
sector ยุโรปมันต่างจากสหรัฐ
พอมันพอจะไปด้วยกันได้ใช่ไหมเพราะฝั่งสหรัฐจะเน้น
ใช่
tech
ถูก
ฝั่งนี้มันจะมี healthcare มาประมาณหนึ่ง
ใช่มันจะมีเป็นพวก biotech เข้ามานะครับ
อ่าใช่ ครับ
แล้วก็ตลาดยุโรปเนี่ยนะครับช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะ performance สู้ฝั่งสหรัฐ ไม่ได้ แต่ก็เป็นตลาดหนึ่งที่ขึ้นมาด้วยเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับ ก็ผลตอบแทนก็ดีระดับหนึ่งนะครับแล้วเราก็อย่างที่บอกไปก็คือเราไม่ได้จำเป็นต้องเลือกที่เดียวเราใช้คู่กันสำหรับการกระจายความเสี่ยงได้เสมอ
อืม อืม
นะครับ แล้วก็
ถาม แวะแป๊บนึงนะพี่
ครับได้ได้
อยากรู้ว่าทำไมคนไม่ค่อยชอบแบบไม่ค่อยสนใจยุโรปคนจะไปเวลาพูดแบบพูดถึงสหรัฐมากกว่าเนอะเออแต่หรือว่าเพราะ
ใช่
performance หรือว่าเพราะอะไรไหมครับ
เพราะว่า พูดภาษา คนเล่นหุ้นเนาะก็คือมันไม่มี
เออ
story มันไม่มี story ชัดเหมือนฝั่งสหรัฐที่มันมี
อืม
tech มี generative AI เนาะนะครับยุโรปเนี่ยมันจะต่างออกไป
อืมอืม
มันไม่ได้มีแบบ เป็นที่ฮือฮาเพราะฉะนั้นเนี่ย flow ก็เลยไม่ได้กลับมาแต่จริงๆ
อืม
valuation ยุโรปเนี่ยถ้าเทียบกับฝั่งสหรัฐเนี่ยถูกกว่าเยอะนะครับ
อ่าก็ถือเป็นโอกาส
ใช่ก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกัน
อืม
นะครับ
ลองควบคู่กันได้
ได้ ส่วนกองสุดท้ายก็หุ้น New High เหมือนกันเมื่อวานก็เพิ่งทำ New High ไปนะครับก็คือกองที่อิงกับตัวนิเค
ครับใช่ อืม
225 นะครับก็คือเป็นของ Nomura Asset Management ก็คือ Next Fund Nikkei 225 นะครับก็คือถ้าเป็นโค้ดเนี่ยคนอาจจะคุ้นก็คือ
อืม
1321 นะครับก็ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาแบ่ง
อืมอืมอืม
sector มันจะต่างออกไปนิดหน่อยนะครับตัว sector ใหญ่สุดก็จะเป็นตัว Electric Appliance นะครับก็คือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ
อืมอืม เครื่องใช้ไฟฟ้า
ก็ตามธรรมชาติของเขานะครับประมาณเกือบ 1 ใน 3 นะครับแล้วก็ตามมาด้วย
โอ้
Retail Trade
อ่าฮะ
อย่างตัวที่ใหญ่สุดก็คือ Fast Retailing ก็คือ บอก Fast Retailing เราอาจจะไม่คุ้นแต่ถ้าบอก Uniqlo ก็คือคุ้นกันดีอยู่
อ่า
ใหญ่สุดในนิเค225 10.3%
อืม อืม
นะครับแล้วก็ อุตสาหกรรมถัดไปคือฝั่งที่เป็น chemical นะครับอันนี้ sector มันจะยิ่งเราเห็น 3 ตลาดเนี่ยมันต่างกันนะครับตัวใหญ่สุดเมื่อกี้พูดไปแล้วคือ Fast Retailing ก็คือ Uniqlo เนาะ
อืม
SoftBank 3.9 นะครับ
อืม
Shinetsu นะครับ 2.6 นะพวกทำ อิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ Tokyo Electron แล้วก็ Advantage อีกนะครับ 8.7 กับ 3.3%
อืมอืม
นะครับก็เห็นว่าจริงๆ ก็เน้น sector ที่ต่างกัน แล้วก็ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ย performance หลังๆเนี่ยดีจากหลายเรื่องจากข้างใน
อืม
จากการ reform ของตลาดหลักทรัพย์ของเขาจากนโยบายภาครัฐนะครับจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ
อืม ครับ อืม
จากทิศทางดอกเบี้ยที่ขึ้น แต่ว่ามันเป็นขึ้นนะฮะที่เราเรียกเป็นการ normalization ก็คือกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แสดงว่ามันมี โอกาสที่จะหลุดจากภาวะเงินฝืดนะนั่นเป็นข้อดีของตลาดหุ้นญี่ปุ่น
อ่า
แล้วก็ทำ new high ตลอด เพราะฉะนั้นถ้ามองตั้งแต่ปีที่แล้วจริงๆ
อืม
หุ้นญี่ปุ่นเนี่ย performance ดีกว่าหุ้นสหรัฐด้วยซ้ำ
อืม
นะครับ ปีที่แล้วประมาณ 28%
อืม
นะครับ ปีนี้ year to date ประมาณ 20 2 ปี
แต่คนแต่คนกลัวอาจจะกลัวนะคือเพราะญี่ปุ่นมันเหงาเหงามาพักหนึ่ง
50 แล้วนะ นะครับ ใช่ ใช่ใช่
คนอาจจะกลัวว่าแบบมันน่าสนใจจริงไหม
ใช่ก็
มองไงอ่ะ
เหมือนกับ คำตอบเดิมคนจะถามบ่อยว่าเออญี่ปุ่นมันซื้อได้เพราะว่า
เออ
คนจะไม่ค่อยเชื่อมั่นเหมือนสหรัฐที่ว่าเอ้ยมันมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ดีจริงๆตลาดญี่ปุ่นเนี่ยช่วง6ปีที่ผ่านมา performance ดีมากนะครับแล้วก็นะครับอย่างที่ผมบอกไปสิ่งที่เป็น
อืม
ปัจจัยหนุนสำคัญของตลาดญี่ปุ่นก็คือเรื่องภายในประเทศเขานะเขาไม่ได้อิงกับนโยบายการเงินก็คงอิงแหละแต่ว่าไม่ได้แบบ
อ่าเข้าใจ
จะ
อยู่ในประเทศตัวเองเป็นหลักเออใช่
อยู่หรือตายขึ้นอยู่กับสหรัฐอย่างนี้เป็นต้นก็จะเป็นเรื่องดีนะครับอันนั้นก็จะเป็นตัวสำคัญ
ใช่ใช่ใช่ อืมฮึ อืม
นะครับ
คำแนะนำนิดนึงฮะจัดพอร์ตยังไงดีฮะสามสมมติสนใจทั้งสามกลุ่มเลย
อืม
แบบควรจะเทน้ำหนักยังไงเราพิจารณายังไงในมุมนักลงทุน
ครับ จริงๆก็นะครับสำหรับนักลงทุนที่ลงต่างประเทศเนี่ยจริงๆมันต้องขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงประมาณนึงเนาะแต่ว่าตลาดที่เรายังชอบสุดก็คือยังเน้นสหรัฐเนาะแล้วก็เรียงมาด้วยญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อาจจะตามด้วยยุโรปแต่ว่าทั้ง3อันเนี่ยมันสามารถจัดเป็น
อืม
core port ได้นะครับในสัดส่วนที่สักถ้าเอาความเสี่ยงกลางๆสูงหน่อยเนี่ยสมมติว่าเรามีพอชั่นหุ้น100อ่ะส่วนตราสารหนี้แล้วแต่เดี๋ยวเราไปจัดกันนะ100เนี่ยคุณจะมี
อืม
core port สัก 2-3 กองเนี่ยสักอย่างน้อยก็สัก 40-50% สักครึ่งหนึ่งอะนะครับแล้วที่เหลือก็อาจจะเป็น
อืมอืม
Active Fund นะอย่างเช่นกอง
อืม
tech กองอะไรที่เราชอบทำได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ
เอา passive fund เป็น core port คือพอร์ตหลักก็ได้นะแล้วเอา active fund มาเป็น
ใช่ทำได้
satellite ได้ไหมแบบว่ามาเป็น
ทำได้
ได้ดีดีไหม
เลยดี
คือหลายคนอาจจะกลัวว่าแบบเฮ้ยมันจะดีเหรอเพราะว่ามันลงทั้งตลาดอะไรเงี้ยมีคำแนะนำไหมครับแบบ
จริงๆลงทั้งตลาดอะระยะยาวเนี่ยเรารู้ว่าธรรมชาติหุ้นมันจะขึ้น
อืม
เพราะว่ามันเติบโตไปตามเศรษฐกิจเนาะผลประกอบการมันขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลงทั้งตลาดเป็น Passive Fund เนี่ยเราก็จะเป็น part ที่เราสบายใจหน่อยก็คือเราก็เกาะไปครับการเติบโตใจเย็นๆไม่ต้องไปเทรดไปซื้อขายแล้วก็ไป
อืม อืม
Active ใน Space ที่เป็น Satellite ก็คือพวก Active Fund เลือกธีมที่คุณชอบที่คุณคิดว่ามันเติบโตได้ดีมาผสมเพื่อทำให้พอร์ตเนี่ยมันเติบโตแล้วก็ชนะดัชนี
อืม อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะถามต่อก็คือว่ามันลงทุนต่างประเทศเนาะมันมีเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนด้วยแต่ละกองเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ใช่ก็คือกองของเราเนี่ยเราก็ศึกษาแล้วเราก็ตัดสินใจไปในลักษณะที่ว่าเราจะไม่ป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยหลายสาเหตุเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าเพื่อความเข้าใจทุกครั้งที่เราลงทุนต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมี FX เข้ามาเกี่ยวนะเพราะฉะนั้นจะ FX มันจะมีส่วนสำคัญแหละแต่มันขึ้นอยู่กับว่ามันสำคัญมากสำคัญน้อยสำหรับเรื่องของผลตอบแทนนะครับเราลองดูจากรูปก็ได้นะครับก็คือ อันนี้เป็นผลตอบแทนของดอลลาร์บาทรายปีนะครับถ้าสูงขึ้นก็แปลว่าดอลลาร์แข็ง
อืม
เราไปลงทุนต่างประเทศเราจะได้เพิ่มขึ้นเพราะดอลลาร์แข็ง
อืม
ถ้าต่ำลงเนี่ยแปลว่าดอลลาร์อ่อนเราไปลงทุนต่างประเทศเราจะ ได้น้อยลงเวลาเรากลับมาเป็นเงินบาทเนาะนะครับไม่นับว่าโดนภาษีนะ
อ่า
แต่เห็นได้ว่าจริงๆเนี่ยเราคาดเดายากเรื่องเอฟเฟกต์มันจะบวกหรือลบเนี่ยสลับกัน
อืม ใช่ อืมอืม
แล้วแต่จริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา คงไม่ เราอยากให้นักลงทุนเนี่ยเลือกเอาเองตัดสินใจเอาเองว่าเอ้ยเราลงอยู่ในระยะยาวเนี่ยนะครับเราอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจริงๆผลกระทบมันไม่เยอะผมลองเฉลี่ยให้ดูเนี่ย10 ปีบาทแข็งค่าขึ้นปีละ 0.66% เพราะฉะนั้นถ้าเราลงยาวจริงๆเนี่ยเอฟเฟกต์ไม่ค่อยมีผลกระทบกับการลงทุนของเรานะครับหรือบางคนอาจจะลง
อืม
Passive Fund เพื่อ Speculate ค่าเงินเรื่องของดอลลาร์บาทจริงก็สามารถทำได้ก็ขึ้นอยู่กับวิวที่นักลงทุนมี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านผลตอบแทนเนี่ยระยะยาวเนี่ย impact ของ FX ไม่เยอะ
อืม
นะครับสองก็คือสมัยนี้เรามีต้นทุนการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนะไม่ใช่ว่าเอ้ยเราจะ
อืม
hedge แล้วเราไม่ต้องเสียดอกเบี้ย พูดง่ายๆคือดอกเบี้ยสหรัฐมันสูงกว่านะของไทยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เรา
อืม
hedge เนี่ยเราจะเสีย
อืม
นะตอนนี้ลบกันก็ประมาณ 3% กว่าๆนะครับ
อืมอืมอืม
hedge FX ซึ่งเราดูแล้วว่าระยะยาว impact ไม่เยอะ แต่นักลงทุนต้องจ่าย 3%กว่าๆเราก็เลยตัดสินใจไป way ที่ไม่ hedge ดีกว่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะดูซับซ้อนที่สุดของวันนะครับ คือความผันผวนเวลาเราไปลงทุนต่างประเทศเนาะ มันเกิดจากตัวหุ้น
ครับ
กับตัว FX คู่กัน
อืมอืม
นะแต่ความผันผวนเนี่ยมันจะไม่มาลักษณะที่ว่าเรามาบวกกันโดยตรง
อ่าโอเค
มันจะขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของ 2 อันนะ
อืมอืม
อันนี้เราคำนวณให้ดูว่า ตัวโวของหุ้นเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 20.5%
ครับ อืม
ในรูปของดอลลาร์
อืม
พอแปลงเป็นเงินบาทเนี่ยโวมันเพิ่มขึ้นแค่ 0.66%
โอเค
นะมันเพิ่มขึ้นมานิดเดียว เราเรียกว่าเป็น marginal vol contribution เนี่ย
พูดว่าเอฟเฟกต์รวมกันมันไม่ได้ขนาดเออใช่
มันน้อย มันไม่เยอะใช่ถึงแม้ว่าดูต่างคนต่างมาเนี่ยมันเยอะ
อ่าอ่า
แต่พอมันมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม
มันกลับกลายเป็นความเข้ากันที่มันไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงให้นักลงทุนเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกไปในลักษณะที่ว่า ไม่ป้องกันความเสี่ยงดีกว่า
ครับ
ไม่ต้องเสียต้นทุนนะครับ แล้วก็นะครับนักลงทุนก็สามารถเลือก timing ของด้วยตัวเขาเอง
อืม
ไม่ใช่ว่าเอ้ย
อืม
ไม่รู้ว่ากองจะดีไม่ดี เพราะว่าเรื่องของ hedging ซึ่งแน่นอนว่า Fund Manager ก็คงไม่ได้สื่อสารกับนักลงทุนรายวัน
สุดท้ายท้ายสุดฝากนิดนึงฮะกองกลุ่มนี้เหมาะกับใครคนชอบถามบ่อยๆก็ใครเหมาะกับการลงทุนแบบนี้แล้วควรลงทุนนานแค่ไหนเมื่อกี้มันมีหินระยะยาวมาละประมาณไหนฮะ
ครับ อืม ครับ จริงๆก็เหมาะกับคนที่หนึ่งก็คือสมมติว่าเป็นพูดตรงๆก็คือเป็นผู้เริ่มต้นสำหรับลงทุนต่างประเทศเนาะนะครับก็อาจจะยังไม่ได้เชี่ยวชาญถึงขนาดเลือก Active Fund ได้ ก็เลือก Passive Fund ไปก่อนได้ เหมาะกับคนที่ลงทุนได้ยาวหน่อย เพราะว่า ETF มันเหมาะกับการออมระยะยาวอยู่แล้วนะครับสองก็คือเหมาะกับคนที่นะครับ
อืม
เข้าใจเรื่องของการลงทุนต่างประเทศได้ดีเลยแล้วก็อาจจะนะครับ
อืม
ต้องการกระจายความเสี่ยงเป็นสำคัญ
อืม
เพราะว่า ETF เนี่ยมันจะตอบโจทย์แล้วก็มันมีหลากหลายอันให้เลือกนะครับในช่วง 23 ถึง 31 กรกฎาคม
อืม
นะครับ เดือนนี้
เดี๋ยวนี้
ใช่ก็จะสามารถ ซื้อกันได้นะครับ
ครับสำหรับคนที่สนใจฮะซื้อได้ที่ไหนบ้างครับพี่แอด
ก็หลักๆก็จะมี 4 ช่องทางสำคัญนะครับหนึ่งก็คือทางช่องทางที่เป็นธนาคาร
อืม ครับ
นะ ทางสาขาแล้วก็นะครับผู้ดูแลของทุกท่าน 2 ก็คือผ่าน
อืม
mobile app ของทางแบงก์กรุงเทพนะครับ3ก็คือของ
ครับ
BBLM ก็คือ BF Fund Tranding นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือตัวผู้แทนจำหน่ายก็คือตัว
อืม
Selling Agent นะครับที่เป็น
อ่า
partner กับทาง BBLAM ทุกที่นะครับ
ได้ครับ4ช่องทางใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ
ได้เลย
23-31 กรกฎาคมนี้
ถูกต้องครับ
ได้ครับ